You held me down, but I broke free. I found the love inside of me. Now I don't need a hero to survive.
หมดจ้า
'Cause I already saved my life. 'Cause I already saved my life.
เหี้ยมันได้หลายรอบ แบกหน่อยครับทีม ดาวสุดท้ายครับ เย้ยอู้นี่แหละเลยไม่เอาตัวแบบตัวอื่นมาโอ้ต้องกู้ดาวครับ ตกหลายรอบมากช่วงนี้ บางคลิปที่ลงก็เป็นคลิปเก่ามั่งคลิปใหม่มั่ง เดี๋ยวตัวต้นต้นเกมมาเล่นนี่เหี้ยแม่งลำบาก อันนี้เป็น ไอ ดี หลักนะ แล้วก็มี ไอ ดี รองด้วย ไม่ไปครับ ฟาร์มอย่างเดียวครับ เกมนี้แบบ อืม ต้อง safe น่าดูอะต้องแบกตัวเองให้ได้อะไม่ต้องแบกใครหรอก แบกตัวเองให้รอด อืม เรียบร้อย ทำไมทีมมึงมันต้องโหดตลอดเลยวะ ฮะ ไม่เข้าใจ เฮ้ยดิ ตัดกลับไปกลับมา เกมมันนานนะ มันตั้งยี่สิบนาทีนะ อื้อหือสัตว์สัญชาตญาณดีวะเรียบร้อยครับ บัตโหดด้วย ดักกันเดือดที่หายเลยทีมมัน ทีมนู้นก็เอาเรื่องอยู่วะเนี่ย เรียบร้อยครับ แล้วไม่ได้ตกแค่ครั้งเดียว แม่งตกสี่ห้ารอบ โอ้โห Supreme กู โหดจังวะไบร์ทและนาคอสกำลังมาแล้วกูรออยู่เพื่อน กูรออยู่ เออ หน้าได้ขวา เออ ค่อยฟื้นหน่อยอย่างนี้ อ้าวแล้วไงเพื่อนอยู่ไกลนี่ หมดยังล่ะพ่อหืม มีใบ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 สองสองสอง
これは我が責務。そして信念なり。
เนี่ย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 เราทำมันยืนลึกๆไว้เนี่ยเอานาคอสเข้า เรียบร้อยไป รออยู่ครับรอจังหวะนี้อยู่แหละครับ
苦境の時こそ。
นาคอสเอามังกรฟื้นเลยอย่างนี้ ฟื้นเลย
飛べども飛べども石払い。
อุ้ยไม่กล้าแลกกลัวตายแล้วแบบ กันเลนไม่ได้ ไอ้ตัวหานี่เลดเกมอย่างแรงอ่ะ
An ally has been defeated.
อืม ดูฮายาดิ
忍びにとって一番。
An ally has been defeated. Shut down.
อืมยังโดน
必ず果たしてみせる。
เออเอาหน่อยดิวะ
An enemy has been defeated.
เออเอาหน่อยดิวะ
You have defeated an enemy.
เอาหน่อยดิเพื่อน
努力あるのみ。
อย่าทำขวาไปครับ ต้องกู้ดาวคืน
An enemy has been defeated.
これは我が責務。
ถ้ามึงยังไม่กลับนะ
そして信念なり。
กูบอกเลยว่าโดนกูบอกเลยว่าโดน ตายแล้วเพื่อน เรียบร้อยสัตว์ถอย
Retreat! Onslaught. An
จะไหวไหมเนี่ยสภาพ
忍びであれば、誰しも器化されているもの。
飛べども、石原は、よし。
ดีนะที่ไบค์มันยังแบบว่า ไม่ค่อยแผงฤทธิ์แต่ว่ามันอันตรายนะไบค์อะ คือมันแบบว่าไม่ต้องเล่นได้ก็ได้แต่ขอแบบ ทีเดียวแล้วแบบหายหมดอะ นั่นน่ะน่ากลัว ตรงนี้แหละ เราต้องระวังจัดเลยเพราะถ้าตายไปนี่ มีไหลสองตัวเลย
忍びに、そして信念なり。
ระวังบัสดักเล่น
転戦。
น่ากลัวว่ะเปิดกันอยู่แน่เลยสภาพเนี้ย โอ้โหกูว่าแล้ว ต้องรีบดึงเลนหน่อยแล้วก็กลับไปเล่น
蝶一つ、飛べども飛べども、石原なり。忍びにとって一番の敵。それはおごり。
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ใจเย็นใจเย็นต้องรอเพื่อนทำจังหวะถึงจะเข้าหลังได้
民度を守ること。
เฮ้ยแก๊กดึงเอาละตอนนี้แหละ
これは我が責務。そして信念なり。
You have defeated an enemy.
กลัวบัสไหลวะแม่งเดี๋ยวพาเพื่อนตาย
Defeated.
สวยต้องงั้นเพื่อนต้องงั้นต้องงั้นครับ
こそ、強くあるのみ。
มาอยู่มาอยู่ครับมาอยู่ครับ เอาหน่อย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  เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
Tower. An ally has been defeated.
ได้ปะ
Ultimate.
อืมกูไม่ได้ทำเวฟด้วย ไม่ฟรีเหรอวะ
飛べども、
ไอเด็กแว่นเนี่ยแหละตัวปัญหา
石原なり。
จังหวะสวนเมื่อกี้ไม่ได้เลยเลยไม่ได้ทำเลนด้วย แย่เลย
忍びであれば、誰しも秘密は抱えているもの。
กูทำขวาอยู่เพื่อนกูทำขวาอยู่อุ้ยไอ้เหี้ยเอลซู
An ally has been defeated. Bloodbath.
เฮ้ยสวยจัดโอ้โห
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวรีบแยกไปเอาขวาเลย
蝶一つ。飛べども飛べども。
สวยจัดเพื่อน ไปไปไปเอา dark เอา dark เอา dark เอาชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์ ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงมาตึงอะไรกันขนาดนี้ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
忍びであれば、誰しも秘密。
ได้อยู่ได้อยู่ แจ๋วแจ๋วเลยแตกสามทางได้ dark ด้วย อืมต้องช่วยให้ยา ได้ปะ ต้องระวังมากเลยบัสเรื่องการไหลเนี่ย อุ้ยสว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 ยจัดเลย อือหือเฟี้ยวจัดว่ะ หืม หืม ที่อะไรมันได้ไหลเรา ไหลเหรอไหลเหรอ ไปฆ่ามันที่ฆ่ามันที่ฆ่ามันก่อน อืมอืมแล้วทีมกูโหด แต่แม่งเล่นยากชิบหาย พอตกไปแล้วแม่งขึ้นอย่างยากเลยสัตว์ เหี้ย เล่นคนเดียวแม่งเสียวตูด เออ เอาคืนหน่อยเอาคืนหน่อย คือทีมเราเล่นดีด้วยนะดึงจังหวะกันได้ดีเลย ต้นเกมขนาดโดนไปเยอะ